เวลา 18:50 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องบำเพ็ญกุศลชั้น 2 อาคาร 100 ปีวัดบวรนิเวศวิหารเขตพระนครทรงบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วันพระราชทานศพสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตซึ่งได้มรณภาพด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2565 สิริอายุ 85 ปี 65 พรรษาสมเด็จพระวรรณรัตน์จุลพรหมคุตโตนามเดิมจุลพรามพิทักษ์เป็นชาวจังหวัดตราดซึ่งได้บรรพชาที่วัดคีรีวิหารอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดและเข้าพิธีอุปสมบทที่อุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารในปี 2499 ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์สมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่ 13 เป็นพระอุปัชฌาย์อีกทั้งยังได้เป็นพระนวกะหรือพระใหม่ร่วมสมัยกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงผนวดและได้ประทับที่วัดบวรนิเวศวิหารระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมถึง 4 พฤศจิกายน 2499 โดยหลังอุปสมบทได้ศึกษาพระปริยัติธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรม 9 ประโยคจากสำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหารต่อมาปี 2521 สมเด็จพระวรรณรัตน์ขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระอมรโมลีได้ถวายการสอนพระธรรมวินัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงผนวดและได้ประทับณวัดบวรนิเวศวิหารในปี 2552 ได้รับพระราชทานสถาปนาสมณศักดิ์เป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุพรรณบัตรที่สมเด็จพระวรรณรัตน์เมื่อปี 2558 เป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารรวมทั้งยังได้เป็นแม่กองธรรมสนามหลวงกรรมการมหาเถระสมาคมผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุตและได้รับมอบหมายจากเถระสมาคมเป็นผู้ตรวจสอบการคำนวณปฏิทินหลวงหรือปฏิทินจันทรคติไทยและให้ความเห็นก่อนจะประกาศใช้ในแต่ละปีตลอดจนได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะพระเถระชั้นผู้ใหญ่ในโอกาสสำคัญอาทิสมเด็จพระวรรณรัตน์นั่งพระเสลี่ยงกลีบบัวและราชรถน้อยอ่านพระอภิธรรมในการเคลื่อนพระบรมศพในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไปยังพระเมรุมาตรณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2560 ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการสวดพระอภิธรรมศพระหว่างวันที่ 18 ถึง 23 มีนาคม 2565 และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมบำเพ็ญพระราชกุศล 7 วัน 50 วัน และ 100 วันพระราชทานศพ